งาน Space Expo สองพันสิบสี่ ที่เมืองชิบะของญี่ปุ่นเปิดให้เข้าชมเป็นวันที่สองแล้วครับและวันนี้นักข่าวของเรายังคงอยู่ที่นั่น ติดตามรายงานการพัฒนางานวิจัยบนอวกาศโดยสถานีสำรวจอวกาศคิโบของแจ็กซ่าประเทศญี่ปุ่นกับความคืบหน้าในความร่วมมือระหว่างสี่ประเทศยักษ์ใหญ่เรื่องสำรวจอวกาศเพื่อหาที่อยู่ใหม่ให้กับมนุษย์บนดาวอังคาร
ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ในสถานีอวกาศจำลองที่ชื่อว่าคิโบของแจ็กซ่าประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นสถานีอวกาศที่ใหญ่ที่สุดใน ไอ เอส เอส เลยนะคะ ซึ่งในนี้เนี่ยเป็นที่ที่ใช้ทำการวิจัยงานทุกๆอย่างในสภาวะไร้แรงดึงดูดค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ
รูปนี้คือการทดลองเพื่อดูรูปร่างที่แท้จริงของอณูน้ำที่มาแข็งตัวในอวกาศ หรือภาวะที่ไม่มีแรงดึงดูด มากดให้น้ำแข็งเปลี่ยนรูปร่างอย่างบนพื้นโลก ซึ่งการทดลองนี้ยังพัฒนาไปสู่การเลี้ยงเซลล์โปรตีน เพื่อดูว่ารูปร่างเซลล์ที่แท้จริงเป็นอย่างไร เมื่อไม่ถูกแรงดึงดูดกดดัน และผลที่ได้ก็จะถูกส่งกลับมาเป็นการผลิตยารักษาโรคอวัยวะเสื่อม ซึ่งล่าสุดการทดลองในสัตว์ได้ผลเป็นอย่างดี และขั้นตอนต่อไปมนุษย์อาจจะไม่ต้องทนต่อความเสื่อมของอวัยวะอีกก็เป็นได้ การทดลองหลายอย่างที่ต้องอาศัยภาวะของอวกาศนี้ทำขึ้นทั้งเพื่อจุดประสงค์ทางการแพทย์ การผลิตสินค้า การพัฒนาอุตสาหกรรม หรือแม้แต่เรื่องความมั่นคงของประเทศ ภายในห้องแคบๆนี้ยังมีอีกหลายอย่างที่แตกต่างไปจากพื้นโลก บางอย่างก็สำคัญกับชีวิตเกินกว่าจะปล่อยทิ้งไปเฉยๆ เริ่มจากเรื่องห้องน้ำแสนแคบ แม้ว่าจะเป็นห้องน้ำญี่ปุ่นก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ฉีดน้ำอัตโนมัติแบบที่เราเคยเห็นกัน แต่ต้องเป็นโถแรงดูดสูง เพื่อเก็บปฏิกูลของนักบิน ส่วนที่เป็นอุจจาระก็จะปล่อยทิ้งไป ในขณะที่ปัสสาวะจะถูกเก็บแล้วนำมาเข้ากระบวนการทำให้สะอาด เพื่อใช้ดื่มอีกรอบ เพราะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการดำรงชีพ และก็ยากเกินกว่าที่จะส่งเพิ่มจากพื้นโลกขึ้นไปด้วย ส่วนห้องนอนไม่ต้องใช้ที่มาก นักบินสามารถนอนแนวตั้งได้ เพราะสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงจะทำให้แนวตั้งหรือแนวนอนก็ให้ความรู้สึกไม่ต่างกัน ส่วนแกนบังคับนี้คือส่วนที่นักบินใช้บังคับแขนหุ่นยนต์ด้านนอก เพื่อรอรับ เอช ที วี หรือกระสวยส่งเสบียงจากพื้นโลก
Okay, um, Maker, I uh, have you loud and clear on the Gem Space Ground. Excellent. Uh, same here, and uh, back to scuba. Excellent. Uh, same here, and uh, back to scuba.
ตัวแทนจากแจ็คซ่ายังบอกว่านักบินที่มาอยู่บนอวกาศเมื่ออยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงนานๆ ประสาทสัมผัสร่างกายจะค่อยๆเสื่อมลง อย่างอาหารที่ส่งมาแม้ว่าจะไม่ต่างจากอาหารธรรมดา แต่ก็ต้องมีแพ็กเกจที่ดีและรสชาติที่เข้มข้นกว่า ไม่อย่างนั้นลิ้นของนักบินจะไม่สามารถรับรู้รสชาติได้ ที่สำคัญคือต้องมีการผลัดเปลี่ยนนักบินอย่างน้อยทุกๆ หก เดือน เพื่อให้กลับมาบำบัดร่างกายบนพื้นโลก สอง เดือนก่อนกลับขึ้นไปใหม่ได้ ส่วนคนที่จะมาเป็นนักบินอวกาศ โคโกโร่บอกว่าไม่ได้จำกัดวุฒิการศึกษาเป็นพิเศษ แต่ต้องผ่านการทดสอบความกดดัน อย่างอยู่ที่มืดได้นานนับเดือน หรือไม่ตื่นตระหนกในภาวะเฉียดตาย
はい、ここで働きのために何かしないといけないのか。
はい、あのここで働くためにはですね、宇宙飛行士にならなきゃいけないんですが、それに耐えうるあの体を作るということとか、それからあのあ頭脳ですね、それを磨かなければいけないということで、えーと、宇宙飛行士というのはですね、大変難しい職業だと思います。日本はですね、えーと、素晴らしい工業力、科学力を持っていますので、えー、その力をですね、宇宙で実際に試すためのさまざまな実験をやったりしているんですけれども、そういうことに貢献をしようということと、えーと、アメリカや、えー、ロシアやヨーロッパの皆さんと一緒に、あのさまざまな研究を開発してですね、開発に努めているというのが現状です。
ถ้าพูดถึงความใหญ่ของแจ็กซ่า สถานีอวกาศน้องใหม่ของประเทศหนึ่งเดียวจากเอเชีย คีโบ ที่เราเห็นอยู่เป็นสถานีอวกาศที่ใหญ่ที่สุดบนยาน ไอ เอส เอส หรือ International Space Station ที่เป็นความร่วมมือระหว่างแจ็กซ่า NASA รัสเซีย และ อีซ่า โดยสถานี ไอ เอส เอส ขนาดเท่าสนามฟุตบอลที่ลอยอยู่บนอวกาศ หมุนรอบโลกด้วยความเร็ว เก้าสิบ นาทีต่อรอบ มีจุดประสงค์เพื่อลดการแข่งขัน โดยเฉพาะระหว่างอเมริกาและรัสเซีย แล้วเปลี่ยนเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศในการพัฒนาโลกแทน
ยักยักษ์ใหญ่
โดยความคืบหน้าหลังจากที่
ปฏิเสธบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก
อเมริกาและรัสเซียประสบความสำเร็จในการส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์มาแล้วหลายครั้ง
นะฮะมีแต่ mainframe เท่านั้น ความฝันความฝันของคุณคือฝันเฟื่อง นะครับที่จะแบบมี personal computer
ขณะนี้ NASA ก็เป็นผู้นำร่อง
บิลเกตเลยเดินมาเดินมาอีกทางหนึ่ง
สร้างรถ Curiosity เพื่อใช้สำรวจดาวอังคาร
สนใจเขาเรียกอะไร curiosity อะครับ
โดยมีเป้าหมายในการค้นหาสิ่งมีชีวิต
อ๋อ
และปัจจัยที่
curiosity
ดาวอังคารเหรอคะ
ทำให้สิ่งมีชีวิตดำรงอยู่บนดาวอังคารได้
ความพยายามในการสำรวจดาวอังคารนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะหาทรัพยากรมาชดเชย ให้กับมนุษย์โลกที่มีมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านคนทั่วโลกปัจจุบันนี้ จนเกิดเป็นโครงการในอนาคตค่ะ Dream Chaser เพื่อที่จะพยายามสร้างให้มนุษย์โลกสามารถมียานอวกาศส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการท่องเที่ยว หรือการออกไปทำงานหาทรัพยากรมาชดเชยบนโลก และโครงการ NASA อีซ่า และแจ็กซ่า ก็ได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะสร้างให้ดวงจันทร์เป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเชื่อมต่อไปยังดาวอังคาร ที่จะสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับมนุษย์บนดาวอังคารเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด นี้เองค่ะ โสธิดาชดวิจิตรข่าวสามมิติรายงาน